ใช่ครับ
<laughs> ดีเลยดีเลยค่ะ
โอเคครับ
เออ เป็น staff หรือว่าเรียนอยู่ที่นั่นนะคะ
เรียนอยู่นี่ครับ
โอ้โอเคได้เลยเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพร้อมก็แนะนำได้เลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน น่าจะเห็นจอแล้วใช่ไหมเอ่ยใช่
เห็นแล้วค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็เอ่ออันนี้เราเป็นเอ่อศูนย์ภาษาจีนนะครับที่ N P T U นะครับ N P T U บางคนอาจจะ เอ๊ะ N P T U คือที่ไหน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามา โอเค นะครับ N P T U N P T U เราเนี่ยนะครับ พร้อมช่วยเหลือนักเรียนนักเรียนไทยหรือว่านักเรียนจากทั่วทั่วโลกเลยนะครับ ที่สนใจที่จะเรียนภาษาจีนนะครับ สามารถเข้ามานะครับ พูดคุยหรือสอบถามกับเรากันก่อนได้นะครับ เราเป็นมหาวิทยาลัย N P T U นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยนะครับ อยู่ทางตอนใต้นะครับของอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไต้หวันนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ใต้สุดของไต้หวันเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอากาศที่นี่นะครับ หรือว่าการเป็นอยู่นะครับ ก็เรียกว่าก็จะมีบางบางบางส่วนที่คล้ายคลึงกับประเทศไทยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่บอกไปเนาะอุณหภูมิก็จะไม่ได้ไม่ได้แตกต่างในช่วงหน้าหนาวก็จะต่างนิดนึงแต่ในช่วงหน้าร้อนก็จะอาจจะใกล้เคียงกับของของประเทศไทยเรานะครับ ก็นักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็จะไม่ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ ในการมาเรียนที่ผิงตงเรานะครับ โดยมอของเราเนี่ยนะครับเป็นมอที่เกิดจากการรวมกันนะครับ ระหว่าง Nation ผิงตง University of Education กับ Nation ผิงตง Institute of Commercial เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรา merge รวมสองมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมาทำให้มอของเราเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่นทางด้านการศึกษาทั่วไป ด้านการจัดการศึกษา การจัดการเทคโนโลยี แล้วก็มุ่งเน้นงานวิจัยนะครับในด้านต่างๆ เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับและแน่นอนครับในศูนย์การเรียนของเรานะครับก็คือ N P T U Chinese Language Center นะครับของเราเนี่ยมี mission หลักๆนะครับมีเป้าหมายหลักๆ ภารกิจหลักๆของเราด้วยกันสองอย่างเลยนะครับอย่างแรกก็คือเป็นการฝึกอบรมภาษาจีนนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับที่สนใจจะมาเรียนภาษาจีนในไต้หวันนะครับหรือว่าอาจจะไม่ต้องเดินทางมาไต้หวันก็ได้ เรายัง provide course แบบออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังสอดแทรกกิจกรรมวัฒนธรรมนะครับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไต้หวันเนี่ยนะครับให้กับผู้เรียนนะครับเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์หนึ่งนะครับที่จัดการเรียน ทางด้านภาษาจีนพร้อมสอดแทรกวัฒนธรรมนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถแทรกซึมแล้วก็เข้าถึงวัฒนธรรมของไต้หวันได้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนภารกิจที่สองนะครับของเราก็คือเป็นการจัดอบรมหลักสูตรครูผู้สอนภาษาจีนครับแน่นอนเราเป็น Train the Trainer นะครับแสดงว่าประสิทธิภาพของผู้สอนของอาจารย์ของเราซื้อที่เนี่ยนะครับก็ต้องมีประสิทธิภาพสามารถถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะครับได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ เรามาดูเหตุผลดีกว่าว่าทำไมนะครับถึงต้องมาเรียนที่ NPTU มของเราเนี่ยมีข้อดีอะไรมีทำไมถึงต้องมาเรียนกันนะครับข้อแรกเลยนะครับเนื่องจากมของเราเนี่ยนะครับอยู่ทาง ทางภาคใต้นะครับไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเนาะนะครับห่างจากไทเปพอสมควรนะครับ ก็ทำให้ค่าครองชีพเนี่ยที่อยู่ในผิงตงเนี่ยนะครับค่อนข้างถูกนะครับเรียกว่าถูกกว่าอยู่ทางไทเปแน่นอนครับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันในในแต่ละมื้ออาหารเนี่ยถูกกว่าเยอะเลยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าที่อยู่ด้วยก็ตามค่า ใช้ชีวิตต่างๆซื้อของต่างๆนะครับแน่นอนว่าผิงตงถูกกว่าทางเมืองใหญ่ๆนะครับแต่บางคนอาจจะบอกเอ๊ะอย่างนี้ก็อยู่ไกลเมืองสินะครับก็จะกันดารหรือเปล่าไม่เลยนะครับมอของเราเนี่ยนะครับอยู่ใกล้กับค่อนข้างใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะครับอยู่ในเมืองเรียกว่าอยู่ในเมืองหลวงเลยให้ขอโทษอยู่ในอำเภอเมืองนะครับของผิงตง นะครับก็อยู่ ในเมืองเลยนะครับใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าถ้าปั่นจักรยานประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจักรยานที่นี่ฟรีประมาณ สามสิบ นาทีแรกด้วยนะใช้ iPass ฟรี สามสิบ นาทีปั่นไปเลยนะครับถึงสถานีนะครับหรือถ้าจะเดินก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะครับก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับแล้วก็นั่งรถไฟไปเที่ยวที่ต่างๆได้นะครับซึ่งเมืองของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเกาสงนะครับเกาสงก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งทางตอนใต้นะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า เมืองเราไม่มีที่ท่องเที่ยวนะเมืองเราผิงตงเนี่ยนะครับก็ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่า ใครมาไต้หวันก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ทุกคนอยากมาเยือนนะครับก็คือเขื่อนติงนะครับเป็นใต้สุดของไต้หวันเลยนะครับคนจะนิยมมาเที่ยวเขื่อนติงการมาดูความสวยงามของทะเลธรรมชาตินู่นนี่นั่นนะครับที่ผมตัวผมเนี่ยก็ได้ไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับเป็นทะเลติดภูเขาเนี่ยนะครับเรียกว่าค่อนข้างโอ้โห happy มากนะครับใครมาไต้หวันเนี่ยครั้งหนึ่งต้องมาเที่ยวเขื่อนติงนะครับหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องมาเขื่อนติงสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ค่าครองชีพเนี่ยมันถูกแล้วนะครับค่าเรียนของเราเนี่ยก็ยังสมเหตุสมผลนะครับไม่แพงเกินไปนะครับไม่แพงเกินไปเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเอื้อมถึงแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันใน part ต่อไปเนาะว่าค่าเรียนเราเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกลุ่มเรียนของเราเนี่ยเรายังมีขนาดเล็กประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมเล็กมาก เจ็ดถึงแปด คนน้องๆก็สามารถอยู่ได้ในกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับประมาณเนี้ยโอ้โหเรียกว่าเข้าถึงตัวอาจารย์นะครับเข้าถึงตัวผู้สอนได้อย่างง่ายนะครับมีตรงไหนไม่เข้าใจสามารถ keep in touch สามารถติดต่อผู้สอนได้อย่างแบบ real time เลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นดีเลยนะครับคือไต้หวันดิส buddy ครับไต้หวันนิส buddy นะครับตัวนี้เป็นกิจกรรมที่ทางศูนย์ของเราเนี่ยนะครับจัดให้กับนักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยตัวผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับก็ ทางศูนย์ของเราเนี่ยจะจัด นักเรียนไต้หวันหนึ่งคนนะครับที่อนาคตเขาอาจจะไปเป็นครูหรือว่าเขาอาจจะไปมีความสนใจทางด้านการสอนนะครับก็จะจัดไต้หวันนิ buddy มาให้เราหนึ่งคนนะครับอาจจะจัดคลาสหนึ่งคลาสทุกๆสมมุตินะทุกๆวันจันทร์ตอนเช้าตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงเป็นการเรียนเสริมคุยกับ buddy ได้เพื่อน buddy เพื่อเสริมสร้างการคุยการศึกการเรียนรู้สมมุติว่าเราเรียนในคลาสแล้วเนี่ยยังมีบางอย่างที่เอ้ยเราไม่มั่นใจแต่ว่า ยังไม่ได้ถามเราซื้อหรือว่าเอ้ย มีบางเรื่องที่เราไปเจอในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยแต่ว่าเรายังเอ๊ะอยู่เฮ้ยจะทำอย่างเงี้ยจะจะไปอย่างเงี้ยจะจะไปรับของที่ ร้านสะดวกซื้อเนี่ยต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้สมมุตินะ เราก็มาคุยกับ buddy ได้เขาก็จะมี buddy ทางศูนย์ก็จะ provide buddy ให้หนึ่งคนเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเลยนะครับเป็นเพื่อนเรียนกันไปด้วยกันนะครับมีอะไรไม่เข้าใจถามเพื่อนได้ตลอดซึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้ก็อาจจะก็ส่วนใหญ่ที่ที่เรียนมาเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษคุยกันนะครับแล้วก็เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นก็สามารถใช้ภาษาจีนคุยกับเพื่อนได้นะครับพอคุยกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ฝึกภาษาจีนไปในตัวแน่นอนนะครับ อีกอย่างเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากมอของเราเนี่ยอยู่ทางภาคใต้เนาะนะครับแล้วก็ในจังหวัดผิงตงเนี่ยนะครับมีชาวพื้นเมืองค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เมื่อนักเรียนมาเรียนที่มอของเราเนี่ยนะครับ นักเรียนจะได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้งวัฒนธรรมนะครับได้ทั้งภาษาไม่ใช่แค่ภาษาจีนอย่างเดียวเนาะเรายังบางทียังได้ฮกเกี้ยนนะครับภาษาจีนพื้นเมืองของที่นี่นะครับเพราะว่าคนเผ่าที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับมีมีคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยนะครับที่มาใช้พื้นที่ในมหามหาวิทยาลัยของเรานะครับเราก็สามารถไปพูดคุยกับ คนไต้หวันนี้ได้นะครับแน่นอนว่าคนไต้หวันอย่างที่รู้กันเนาะ ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะ nice ค่อนข้างจะใจดีกับเรานะครับยิ่งเราบอกเอ้ยเราเป็นรู้กันเนาะ
คนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะ nice ค่อนข้างจะใจดีกับเรานะครับ
นะครับโอ้โห ทุกคนค่อนข้างจะ welcome พวกเรานะครับค่อนข้างจะยิ่งเฮ้ยคนไทย รู้สึกแบบเออ very nice มากนะครับกับคนไทยเนี่ยคนไต้หวันกับคนไทยค่อนข้างค่อนข้างอ่า ค่อนข้าง nice กันมากนะครับก็ นอกจากได้ มีเหตุผลที่นักเรียนต้องเลือกเรียนที่ผิงตงแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีที่บอกไปเนาะนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมต่างๆนะครับสอดแทรกใน การเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทัศนศึกษานอกห้องเรียนนะครับพาไป เรียนรู้ในสถานที่จริง มีคลาสกิจกรรมต่างๆที่เสริมนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับได้สนุกนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ทางภาษาจีนก็สอดแทรกไปด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่ามาเรียนที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยนะครับมีที่ไหนกันบ้าง โอ้โห ดูจากภาพนี้นะครับ เป็นไงศิษย์เก่าของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะทั่วโลกเลยนะครับ แทบทุกทั่วโลกเลยนะครับแทบทุกสามสิบประเทศนะครับ
มากมากกว่าเอ่อยี่สิบ
อันนี้แค่ประเทศเนาะแต่จริงๆเรามีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะนะครับจำนวนนักเรียนที่มาเรียนที่เราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็นักเรียนที่เรียนจบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีไปแล้วบางส่วนก็ไปทำงานเนาะบางส่วนเนี่ยเรียนจบเพื่อไปสอบข้อสอบวัดระดับภาษาจีนเนาะแล้วก็ไปทำงาน อันนี้ส่วนหนึ่ง บางส่วนเรียนเพื่อไปเรียนต่อดีกรี ไปเรียนต่อปริญญาตรีนะครับ ปริญญาโทที่ใช้ภาษาจีนก็ส่วนหนึ่ง บางส่วนเรียนเพื่อหลายๆ คนอาจจะคิดเรื่องนี้อยู่ก็คือไปหาไปแต่งงานมีครอบครัวที่ประเทศไต้หวันก็เรียนเพื่อใช้ชีวิตในไต้หวันต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็มีหลาย ๆ ส่วนที่มาเรียนของเรานะครับ แล้วก็หลังจากเรียนจบแล้วไปประกอบอาชีพบ้าง ไปเรียนต่อบ้าง ไปทำนู่นทำนี่บ้างนะครับ แน่นอนว่ามหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ สามารถใช้ภาษาจีนได้อย่างมีคุณภาพแน่นอนครับ อันนี้เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเขาได้มาแนะนำกันนิดนึงนะครับว่าเกี่ยวกับข้อมูลของมอเรานะครับ
ขออนุญาตนะคะเสียงไม่ออกคลิปค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะไม่เป็นไรก็ได้ครับ จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเล่าให้ฟังจะได้ไม่ต้องแชร์ใหม่ขอบคุณครับ ก็อันนี้เป็นอ่าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับ ที่มาสอนอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยแหละนะครับเขาก็มาเรียนภาษาจีนกับที่ศูนย์ของเราเนี่ยนะครับ เพื่อให้อ่าเมื่อเมื่อเขาไปสอนอ่าที่โรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ในโรงเรียนระดับมัธยมประถมหรือมัธยมของเขาแล้วเนี่ยนะครับ สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ขอโทษครับ สามารถใช้ภาษาจีนพื้นฐานนะครับ ได้คุยกับนักเรียนของเขานะครับ ได้ ศึกษากับเขา ซึ่งแน่นอนว่าการมาเรียนที่นี่ของเขาเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างเขาค่อนข้าง appreciate ค่อนข้างมีความสุขมากที่ได้มาเรียนที่ N P T U ของเรานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเรียนแล้วเนี่ยนะครับตัวเหล่าซือนะครับ แต่ละท่านเนี่ยนะครับ ได้จัดกิจกรรมนะครับในคลาสค่อนข้างสนุกแล้วก็ มีความหลากหลาย โดยที่คนนี้นะครับเขาได้มาเรียนเป็นแบบเรียนออนไลน์ด้วยนะนะครับมาเรียนออนไลน์คลาสนะครับเนื่องจากมันเป็นช่วงโควิดด้วยที่ตอนที่เขามาเรียนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ้โหถ้าขนาดออนไลน์ยังสนุกขนาดนี้นะครับถ้ามาเรียนจริงเนี่ยนะครับก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับถ้าใครสนใจดูคลิปนี้จริงๆนะครับก็ลอง search My Chinese Language in ซี แอล ซี NPTU ได้นะครับก็จะได้ดูคลิปนี้ว่าเอ้ยว่าพี่เขาพูดอะไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหลักสูตรกันต่อนะครับว่าที่มอเราเนี่ยนะครับมีหลักสูตรอะไรบ้างนะครับก็หลักสูตรหลักๆนะครับที่มอเรามีก็คือมีสองหลักสูตรคือหนึ่งเลยหลักสูตรปกติคือ regular course สองคือ individual course หลักสูตรส่วนตัวนะครับนอกจากสองหลักสูตรนี้เราก็ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างหลักสูตรทางวัฒนธรรมนอกห้องเรียนที่เล่าไปนั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าหลักสูตร regular course เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ regular course นะครับก็จะเรียนด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคาบต่อภาคเรียนหนึ่งคาบเนี่ยประมาณห้าสิบนาทีนะครับหนึ่งคาบประมาณห้าสิบนาทีนะครับวันหนึ่งเรียนประมาณเรียนสามคาบ ฉะนั้นเราจะเรียนห้าวันต่อสัปดาห์ฉะนั้นจะจะเป็นสิบห้าคาบต่อสัปดาห์วันละสามคาบเนาะนะครับก็เรียนกันประมาณนี้จันทร์ถึงศุกร์วันละสิบห้าคาบนะครับรวมแล้วนะครับเราก็จะเรียนได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคาบต่อภาคเรียนนั่นเองที่บอกไปนะครับหนึ่งห้องอย่างที่บอกไปไม่เกินเก้าคนต่อห้องเรียนนะครับ สามถึงเก้า คนนะครับแค่นี้เป็นห้องเล็กๆนะครับจัดให้นักเรียนกับตัวอาจารย์นะครับ สามารถเข้าสามารถ keep in touch ได้นะครับสามารถเข้าถึงกันเข้าถึงกันได้นะครับแล้วค่าเรียนของเราที่บอกว่าสมเหตุสมผลนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไต้หวันดอลลาร์นะครับต่อภาคเรียนนะครับถ้าเป็นช่วงเรทเงินปกติปกติเนาะก็แทบจะเป็นหนึ่งบาทไต้หวันต่อหนึ่งบาทหนึ่งไต้หวันต่อหนึ่งบาทเลยแต่ปัจจุบันอาจจะขึ้นมานิดนึงนะครับอาจจะประมาณถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อาจจะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับต่อภาคเรียนเนาะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับค่อนข้างคุ้มค่านะในการมาเรียนตัวนี้นะครับเรียกว่าราคา สมเหตุสมผลนะครับแน่นอนว่า ช่วงนี้นะครับก็กำลังจะเปิดกำลังเปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับฤดูภาคเรียนฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ถ้าน้องๆสนใจนะครับฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ห้ากันยาจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็ ฤดูใบไม้ผลิน้องๆคนไหนสนใจเนี่ยก็มา ช่วงนี้ได้รู้สึกแบบเอ้ยไม่ได้อยากได้อากาศหนาวมากอยากได้อากาศกำลัง ดีๆไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปนะครับอาจจะไม่ได้ไม่ได้ต้องการความเย็นเนาะนะครับก็มาช่วงนี้แต่ว่าใครบอกเฮ้ย อยากมาไต้หวันอยากแบบมาเจอความหนาวหน่อยนะครับก็อาจจะมาช่วงธันวาถึงกุมภาช่วงนี้ก็จะหน้าหนาวเลยนะครับช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ห้าธันวาถึงถึงสิบหกกุมภานะครับจริงๆเราก็จะมีสี่ season เหมือนกันเนาะเหมือนทุกที่นะครับแต่อันนี้ที่กำลังจะมาถึงก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูหนาวนะครับช่วงนี้นะครับน้องๆคนไหนสนใจ เดี๋ยวช่วงท้ายพี่ได้พี่จะให้ในส่วนของเอ่อ contact ไว้หรือว่าเว็บไซต์ไว้นะครับเราสามารถวิธีการสมัครทำยังไงนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อไปเมื่อกี้หลักสูตร private เอ่อ หลักสูตรแบบ regular course ไปแล้วอันนี้เป็นหลักสูตรแบบส่วนตัวหรือ private course นะครับตัว private course นะครับก็ มีแบบ อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะเป็นแบบอันนี้เป็นแบบหลักสูตรเอ่อ private course แล้วก็ private course เนี่ยจะมีแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้หรือหนึ่งต่อสองคนสามคนสี่คนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่พวกเราต้องการเลยนะครับชวนเพื่อนมาเรียนได้เป็นเพื่อนที่มีระดับภาษาใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งต่อสามคนอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเราซื้อหนึ่งท่านนะครับนักเรียนหนึ่งคนเราซื้อหนึ่งท่านนักเรียนสามคนตัวนี้เป็นแบบกลุ่มเล็กนะครับ <coughs> ก็แน่นอนนะครับอย่างน้อยตัวตัวที่เรียนหลักสูตรส่วนตัวเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องเรียนขั้นต่ำทั้งหมดยี่สิบสี่คาบเรียนต่อภาคนะครับยี่สิบสี่คาบเรียนต่อภาคเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็ข้อดีของหลักสูตรนี้นะครับนักเรียนสามารถปรับตารางเรียนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับอยากเรียนเมื่อไหร่นะครับอยากเรียนวันไหนช่วงเวลาไหนนะครับ request ได้เรามาคุยกันได้ว่าเอ้ยช่วงเวลานี้โอเคไหมเรียนอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมนะครับแน่นอนว่าห้องเรียนคลาสเรียนก็จะเล็กนะครับเป็นแบบหนึ่งต่อสามคนหนึ่งต่อสองคนหนึ่งต่อหนึ่งคนที่บอกไปเนาะนะครับทำให้ยิ่งเข้าถึงเราสื่อได้ชัดเจนได้ง่ายนะครับมีตรงไหนไม่เข้าใจได้ practice เยอะขึ้นนะครับได้ฝึกฝนได้เยอะขึ้นได้แน่นอนนะครับถ้ามาเรียนหลักสูตรส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่าพวกเรานักเรียนเนี่ยต้องได้ภาษาจีนกลับไปเต็มๆแน่นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแบบนี้นะครับก็คือพวกเราเนี่ยสามารถเลือกเรียนแบบออนไลน์ก็ได้หรือจะเป็น onsite ก็ได้นะอย่างใครบอกเอ้ยยังไม่อยากมาไต้หวันตอนนี้นะยังแบบเฮ้ยอยากเรียนอยู่ไทยเราก็สามารถเลือกเป็นแบบออนไลน์ได้นะครับหรือใครบอก โอเคฉันพร้อมที่อยากมาไต้หวันเลยฉันก็เลือกแบบ onsite นะครับ อ๋อลืมบอกไป ถ้าใครมาเรียน onsite ที่เนี่ยนะครับที่มอของเราเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ยังมีหอพักนะครับนักศึกษานะครับเป็นหอในเนี่ยนะครับ provide ให้กับนักเรียนที่มาเรียนภาษาด้วยเช่นกันนะครับถ้านักเรียนต้องการที่จะอยู่หอในเนี่ยสามารถ request ได้เลยสามารถแจ้งทางเอ่อทางอาจารย์ได้เลยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตอนที่สมัครใบสมัครมาเลยว่าอ่าฉันต้องการใบต้องการหอพักหอในด้วยนะครับซึ่งราคาหอพักที่นี่ก็จะอยู่ประมาณอ่า สี่พันเอ่อแปดพันถึง หกเจ็ดหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วแต่ประเภทของห้องนะครับมีหลายราคาหลายแบบนะครับห้องที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราต้องการนะครับก็ไม่ได้แย่นะครับ บางห้องบางรูปแบบห้องค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของอัตราค่าเรียนแบบหลักสูตรส่วนตัวนะครับ หลักสูตรส่วนตัวค่าเรียนเนาะค่าเรียนจะอยู่ที่ท่านนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยนะครับ ก็จะตกชั่วโมงละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับขอโทษครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไต้หวันดอลลาร์นะครับ ต่อคาบเรียนต่อคนนะครับ เรียนหนึ่งคนก็ขั้นต่ำเนาะยี่สิบสี่คาบเรียนนะครับ ก็เราคูณกันนะครับ ยี่สิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย อันนี้คือขั้นต่ำที่ต้องจ่ายนะครับ ถ้าเป็นสองคนนะครับ เป็นสองคนก็จะอยู่ที่ตกคนละสองร้อยเจ็ดสิบไต้หวันดอลลาร์นะครับ ยี่สิบสี่คาบเรียนเหมือนกันนะครับสามคนก็ยิ่งถูกลงไปอีกเหลือ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อคนนะครับ ต่อคาบเรียนนะครับ ก็นักเรียนหรือถ้ามากกว่านี้สามารถ contact มาคุยกันได้นะ สามารถเอ่อเอ่อเอ่อ message มาหากันก่อนนะครับ ว่าเอ้ยเราสนใจแบบนี้มีเพื่อนเรียนเท่านี้เข้ามาทดสอบระดับภาษากันก่อนว่าเอ้ยเราจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมตัวเองเนาะนะครับ อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาของ center เรานะครับ อย่างเช่นอันนี้ที่บอกไปเนาะเราก็พานักเรียนของเราเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวนะครับใน ไปไม่ใช่ไปเที่ยวเนาะไปเรียกว่าไป แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ ในจังหวัดต่างๆหรืออาจจะเป็น เป็นในผิงตงเนี่ยนะครับแต่เป็นส่วนอื่นเป็นทางภาค เมืองอื่นของผิงตงนะครับ เป็นอำเภออื่นของผิงตงถ้าเรียกเหมือนบ้านเราอะเนาะนะครับ ก็ทำให้ เด็กของเราเนี่ยนะครับ ที่บอกว่ามาจากหลายชาติเนี่ยนะครับ ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะครับ นอกจากนั้นเราอาจจะมีเนี่ยอย่างนี้เป็นกิจกรรมเสริมนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเขียนพู่กันจีนนะครับ เขียนตัวอักษรแล้วก็ invite เอ่อ อาจารย์มาจากภายนอกเนี่ยนะครับ มากิจกรรม invite คนท้องถิ่นคน local มาสอน นะครับ นอกจากนั้นนี่อันนี้มี cooking class ด้วยนะครับตัว cooking cooking class เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปเรามีนักเรียนจากหลายชนชาติหลายชาติเนาะนะครับบางทีเราก็ให้นักเรียนจากหลายชาติเนี่ยนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันมาเป็น teacher บ้างมาสอนบ้างอย่างอันนี้ทำพิซซ่าอีกนะครับทำพิซซ่า อันนี้ทำเป็นแบบบัวลอยเนาะนะครับ ก็มีทั้งเราซื้อเรา มีทั้งเพื่อนอย่างนู่นนี่นั่นมาแลกเปลี่ยนกันอย่าง ก่อนโควิด ช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับ ก็จะมีนักเรียนไทยเนี่ยแหละที่มาเรียนภาษาเนี่ยมาสอนทำต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งโอ้คนที่นี่แบบ famous ต้มยำกุ้งมากนะครับ ก็มาสอนทำต้มยำกุ้ง ก็ได้ให้เพื่อนในคลาสได้ชิมกันโอ้โห เรียกว่าเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ หรือว่าอันนี้นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นการ paint รูปนะครับ paint ภาพบนอ่า กระเป๋าผ้าเนาะนะครับ ก็เรียกว่ามีกิจกรรมหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นทัศนศึกษา ทำอาหาร วาดรูปหรือว่าเขียนพู่กันนะครับ แน่นอนว่าพวกเราได้ความรู้แล้วก็ได้กิจกรรมเต็มเต็มแน่ถ้ามาเรียนที่ NPTU ของเรานะครับ บางคนถามอ่ะแล้วจะติดต่อยังไงนะครับนี่เลย อันแรกนี่คือเว็บไซต์ของเรานะครับ สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปดู YouTube คลิปต่างๆนะครับ ที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที่นี่เลยนะครับอ่ะอันนี้สำคัญมากนะครับ ใครที่สนใจหลักสูตรนะครับ ก็ ไลน์สแกนไลน์นี้มาได้เลยนะครับ สแกนไลน์นี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็แชทมาได้เลยนะครับ บอกนิดนึงนะครับ ถ้าน้องๆแชทเนี่ยสามารถแชทเป็นภาษาไทยมาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนตอบให้นะครับ ใครที่แบบเอ้ยยังไม่มั่นใจจะแชทเป็นอังกฤษหรือไทยดีนะครับ ก็ติดต่อเป็นภาษาไทยได้เลย แต่ว่าถ้าใครมั่นใจภาษาอังกฤษก็แชทเป็นอังกฤษมาได้เลย ตัวเจ้าหน้าที่ตัวคุณครูนะครับ ก็จะตอบโดยตรงเลย แต่ถ้าเป็นอังกฤษพี่ก็จะไม่ขอโทษครับ ถ้าเป็นภาษาไทยพี่ก็จะเป็นคนช่วยตอบให้นะครับ ฉะนั้นใครเป็น เอ่อใครไม่มั่นใจว่าเอ้ย ภาษาอังกฤษก็เฮ้ยจะพิมพ์มาเอ้ยมันจะถูกหรือเปล่าเขาจะเข้าใจไหมพิมพ์ภาษาไทยมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะใช้ภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับ ในไลน์นี้นะครับ หรือว่า add ไลน์ NPTULC นะครับ เป็น add ไลน์เนาะไม่ใช่ ไลน์ แอดนะ เป็น friend ธรรมดานะครับ NPTULC นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือเข้าเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล ซี ดอท เอ็น พี ที ยู ดอท อี ดี ยู ดอท ที ดับเบิลยู นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ เชื่อว่าคนไทยไม่ค่อยส่งเมลนะครับ ฉะนั้นพี่จะข้ามในส่วนของเมลไปนะครับ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆของอ่า center เรานะครับ ของมหาวิทยาลัยเราก็ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครสอบถามอะไรไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ Presentation ดีมากสวยมากเลย
ครับ
<laughs> เองไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอโอเคเมื่อกี้เมื่อสักครู่บอกว่าไปเรียนต่อเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
นี่คือเหมือน staff มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งแล้วตอนนี้
<laughs>
ตอบไลน์มหาลัยให้ด้วยคือเหมือนกับว่าทางมหาวิทยาลัยให้เราเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยไหมคะหรือว่าอันนี้เราทำงานพาร์ทไทม์
อ๋อใช่ใช่ ทำพาร์ทไทม์ครับทำพาร์ทไทม์
อ๋อก็คือทำพาร์ทไทม์ให้ OIA อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับทำทำพาร์ทไทม์ให้ของศูนย์นี้ใช่ครับ
ให้ศูนย์ของ
ภาษาจีนใช่ใช่ใช่
Language โอเค ได้เลยแสดงว่านี่ก็เป็นหนึ่งโอกาสนะคะของของคนที่ไปเรียนต่อที่ไต้หวันที่สามารถแบบทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้เนาะ
ใช่แน่นอนโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ different กับไทยมากเลยครับค่าแรงขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงเขาสูงกว่าไทยเยอะแล้วครับ
อืมอันนี้คือเราไปเรียนในระดับอะไรคะ
ไทยสี่ อ่าปอโทครับ
เป็นปอโทใช่ไหมคะของ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ National
เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันพุธนี้ก็พบเจอเจอผมอีกรอบนะครับ
อ๋อวันพุธงั้นงั้นเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เรื่องในระดับปริญญาตอนวันพุธแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้
มาสัมภาษณ์มาแบบว่าคุยกันเรื่องของ Language Center ก่อนนิดนึงจริงๆชอบอันเมื่อกี้มากเลยที่บอกว่าเป็นหลักสูตรส่วนตัวค่ะเพราะว่าพอดูราคาเมื่อกี้แล้วว่าจริงๆแบบถูกกว่าเรียนที่ไทยอีกด้วยซ้ำ
ใช่ใช่หลักสูตรเราอย่างที่บอกไปค่อนข้าง ราคาค่อนข้างน่ารักเลยนะครับยิ่งถ้าเรียนสองคนเนี่ยผมลองคำนวณแล้วโอ้โหตกชั่วโมงหนึ่งค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็ได้
จริง
keep in touch กับอาจารย์เนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดเลยครับ
อืมคนที่แบบ เพราะว่าภาษามันคือการที่ใช้สิ่งแวดล้อมเนาะถ้าสมมติว่าเราได้แบบว่าคุยกับอาจารย์ชาวแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ
ใช่ใช่
native speaker เลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบว่าได้ได้ฝึกภาษามากกว่าด้วยอะไรเงี้ยถ้าดูถ้าถ้านะวันที่ rate มันหนึ่งหนึ่งคือแบบราคาดีมาก
น่ารักมากใช่ ผมหวังให้เรทมันลงอยู่ตอนนี้
ๆเออว่ะคือช่วงนี้ค่าเงินบาทอ่อนมันก็เลยอาจจะแบบว่านิดนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเรารอค่าเงินลงมีความหวังเร็วๆนี้ครับ
เออประมาณนั้นใช่อันนี้น่าสนใจนะคะถ้าสำหรับใครเนอะที่แบบอยากจะไปเรียนภาษาจีนนะคะแบบออนไลน์หรือแบบ onsite นะคะก็จริงๆก็แนะนำเนอะดูจากราคาดูจากแบบว่าสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าให้เก็บ
ใช่ใช่
National ผิงตง University เป็นแบบว่าอยู่ในใจไว้นิดหนึ่งละกัน
ใช่ครับ เราอีกนิดนึงข้อดีของที่เราที่เราก็คือหลายคนบอกอุ้ยจะไปอยู่ไปอยู่เมืองหลวงดีกว่าจะได้แบบไปเที่ยวแต่หลายคนที่มาเลือกเรียนที่เนี่ยครับเพราะว่าเก็บเงินแล้วเดี๋ยวไปเที่ยว
ค่ะ อ่า
เพราะว่าพอพออยู่เนี่ยค่าครองชีพมันไม่สูงมากมันก็มีเงินเก็บค่าใช้จ่ายค่าเรียนไม่สูงมากมีเงินเก็บปิดเทอมไปเที่ยวปิดเทอมไปไทเปปิดเทอมไปนู่นไปนี่โอ้โห
ค่ะ
สบายนะครับหลายคนที่เลือกเรียนที่นี่
อืม
เหตุผลหนึ่งอย่างนี้เลยครับเรามีเรามีนักเรียนไทยค่อนข้างหลากค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่มาเรียนทั้งดีกรีแล้วก็มาเรียนเอ่อในเรื่องของภาษาก็จะมีทุกปีเลยครับ
ไปเรียน อืมแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าไปเรียนเฉพาะภาษาเนาะสามารถเอ่อพักอยู่ที่หอพักมหาวิทยาลัยได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับได้ครับมีมีหอรองรับเหมือนกันครับ
ประมาณค่าค่าค่าหอประมาณเท่าไหร่อะคะต่อเดือนหรือว่าต่อเทอม
เอ่อต่อเทอมคือหอที่ผมอยู่เป็นหอปอโทเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าพันถึงหมื่นหนึ่งห้องสามคนนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราได้ห้องหอไหนหรือห้องประเภทไหนถ้าเป็นห้องสี่คนก็จะถูกลงไปอีกอ่าอยู่ที่แบบเจ็ดพันอะไรเงี้ยครับต่อต่อภาคเรียนประมาณสี่สี่เทอมสามถึงสี่เทอมอะครับเอ้ยขอโทษสามถึงสี่เดือนครับ
อ่าฮะอ๋อเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบสามสามเดือนซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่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 
โอเคได้จริงๆก็คือถ้าสมมติว่าเอ่อใครนะคะอยากจะคุยส่วนตัวนะคะก็คือสามารถ add ไลน์นะคะไปเมื่อสักครู่ที่ได้ให้ไว้นะคะทักเป็นสวัสดีค่ะสวัสดีครับภาษาไทยไปเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพี่
ได้เลยเดี๋ยวผมตอบให้
คำถามให้เอง ได้เลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแนะนำกันเดี๋ยววันพุธเจอกันใหม่
ได้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับเอ่อที่มาแชร์นะคะสำหรับเอ่อ Chinese Language Center นะคะของ National ผิงตง University นะคะแล้วก็ แน่นอนว่าชื่อมหาลัยคาขนาดนี้เนาะอยู่ที่เมืองผิงตงนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะติดต่อสอบถาม